คุณอาคะ คุณอาทำเงินหล่นค่ะ
ฮะจริงด้วย ถ้าหนูไม่ทักอา อาไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
ค่ะ คุณอา ระวังตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวไปหล่นที่อื่นอีก
หนูนี่เป็นเด็กดีจังเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เจ้าตัวเล็กเนี่ยมันทำไม่ได้หวังเงินหรอกนะครับ
โถคุณพ่อครับ ผมแค่อยากให้เป็นสินน้ำใจน้องเขาอะครับ
ผมแรงจริงครับคุณขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะลูกค้า มาสองท่านใช่ไหมคะ ถ้างั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมกับลูกขอตัวไปนั่งก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ ไปลูกไป
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ลูกค้าอยากจะทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ทางร้านเราจะมี
ซูชิค่ะ
หนูอยากจะทานซูชิใช่ไหมคะ ทางร้านจะมี2ไซส์ให้เลือกค่ะ ไซส์ M 180 บาท ไซส์ L 250 บาทค่ะ
ฮะ250 บาทเลยเหรอครับแค่ซูชิเนี่ย
ใช่ค่ะ หรือว่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ
เออ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกครับเอาซูชินี่แหละครับ
ได้ค่ะ
พ่อคะ พ่อไม่มีเงินเหรอ จริงๆอะหนูเปลี่ยนเมนูก็ได้นะ
เฮ้ยบ้าใครบอกพ่อแกมีเงินล่ะเฮ้ย พ่อบอกหนูแล้วไงว่าวันเกิดหนูเนี่ยพ่อจ่ายเต็มที่ใช่ไหมล่ะ
ค่ะพ่อ
เฮ้ยอย่างนั้นสิ ถ้างั้นเดี๋ยวขนมปังรอนี่ก่อนนะลูกพ่อไปห้องน้ำแป๊บนึง คุณครับ
คะ
ไม่ทราบว่าคุณพอจะมีเทียนไหมครับพอดีว่าวันนี้เป็นวันเกิดลูกสาวผมครับ
มีค่ะ คุณจะให้ปักเทียนแล้วก็ยกไปให้น้องเลยไหมคะ
ได้เลยครับ แต่ว่า มีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมครับ
ไม่มีหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้นะคะ คุณสบายใจได้เลยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
จริงเหรอครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ยินดีค่ะ
ลูกสาวผมแกตั้งหน้าตั้งตารอวันนี้มานานมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เป่าเลยสิลูก เย้ สุขสันต์วันเกิดนะลูกพ่อ ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะ ขนมปังรู้ไหมว่าขนมปังเนี่ยเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของพ่อเลยนะ
ค่ะพ่อหนูจะเป็นเด็กดีค่ะ
ดีมากงั้นเรามากินซูชิกันดีกว่ามา
เออ พ่อกินเลยค่ะ
ไม่เป็นไรวันนี้วันเกิดลูกลูกกินเต็มที่เลยพ่อไม่หิว
นะพ่อนะพ่อกินหน่อยหนูอยากให้พ่อกินกับหนูอ่ะ
ไม่เป็นไรกินเถอะลูก
พ่อกินเถอะ
ไม่เป็นไรกินเลยอ่ะ
นะพ่อกินเถอะ
ลูก
พ่อกินเถอะโอ๊ะ
อ้าวโถ่เอ้ยขนมปังทำอะไรเนี่ยตกหมดแล้ว
หนูอยากให้พ่อกินกับหนูอ่ะ
ก็พ่อป้อนหนูอยู่หนูจะป้อนให้พ่อทำไม เห็นไหมเนี่ยมันเสียดายของเนี่ยอุ้ย
ถ้าพ่อเสียดายของมากขนาดนั้นอ่ะคราวหลังอ่ะพ่อไม่ต้องให้พาหนูมากินก็ได้นะ
ขนมปัง ทำไมพูดอย่างนั้นกับพ่อล่ะลูก
ทำไมหนูพูดผิดตรงไหน หนูรู้นะว่าบ้านเราจนอ่ะ ขนาดซูชิอ่ะต้องให้ถึงวันเกิดเลยอ่ะถึงจะได้กิน ถ้าพ่อเสียดายมากขนาดเนี้ยหนูไม่กินละ
ขนมปังขนมปัง
ไง ตัวเล็ก
คุณอา
เมื่อกี้ ทำไมหนูพูดกับพ่ออย่างนั้นล่ะลูก
ก็หนูพูดความจริงนี่คะ พ่อหนูอ่ะจนมากๆ หนูไม่เคยได้กินอะไรดีๆแบบคนอื่นเขาบ้างเลยอ่ะ ไม่เคยได้จัดงานวันเกิดแบบใหญ่ๆ ไม่เคยได้ไปเที่ยวที่ไหนเลย พ่อไม่เคยให้อะไรหนูเลยอะค่ะ
จริงเหรอ พ่อของหนูเขาไม่เคยซื้ออะไรให้หนูเลยเหรอ
ก็พ่อหนูจนนี่คะ
แล้ว ถ้าไม่นับเรื่องเงินล่ะคะ
ถ้าไม่นับเรื่องเงิน
หนูรู้ไหม ว่ามือสวยๆเนี่ยใครให้หนูมา เอ๊ะ หรือว่าผมสวยๆของหนูเนี่ย หนูรู้ไหม ว่าใครให้หนูมา แล้ว นี่ ตรงนี้ หนูรู้ไหม ว่าหัวใจดวงน้อยๆของหนูเนี่ย ใครเป็นคนให้หนูมา
คุณพ่อค่ะ คุณพ่อเป็นคนให้หนูมา
เห็นไหมล่ะ ที่หนูบอกว่าคุณพ่อไม่เคยให้อะไรหนูเลย มันไม่จริงใช่ไหมจ๊ะลูก
ค่ะ
หนูรู้ไหม ว่าหลายคนบนโลกใบเนี่ย พ่อเขาจากไปตั้งแต่เขาเกิด และเขาเนี่ย ยังอยากได้รับความรักจากพ่อเหมือนที่หนูได้รับอยู่ตอนนี้นะ หนูโชคดีมากเลยนะ ที่ตอนนี้พ่อหนูยังอยู่ หนูอย่าทำให้พ่อหนูเสียใจเลยนะครับ
ค่ะ ไม่ได้หรอกค่ะคุณอา พ่อหนูบอกว่าห้ามเอาเงินของคนอื่นโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรแลกเลยอะ
หนู อาไม่ได้ให้เงินหนูเฉยๆนะ หนูเอาเงินเนี่ยไปซื้อซูชิเพื่อขอโทษที่หนูทำกับพ่อ หนูรับเงินนี้ไปเถอะนะคะ
ก็ได้ค่ะ
ไปหาพ่อเถอะลูก ไปตอนที่ยังไม่สายนะ
ค่ะคุณอา พ่อคะ
ขนมปัง เรื่องเมื่อกี้พ่อ
พ่อคะ หนูขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อให้หนูมานะคะ หนูรักพ่อนะ
จ้า พ่อก็รักหนูนะ